โอ้โห สว่างเข้มๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือไฟ High Bay UFO ตัวใหม่ล่าสุด ชื่อรุ่นว่า D-Max Premium นะครับ ตัวนี้ 200 วัตต์แนะนำเลย สว่างหน้าบ้าน สว่างรอบบ้าน ภายในภายนอกได้หมด จุดเด่นของรุ่นนี้คือ แสงสว่างเข้มๆ หน้าเดียวแสงเดียวนะครับ มีทั้งแสงเหลืองและแสงขาวแยกโคมแยกแผงกันนะทุกคนนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสว่างกว้าง ความสว่างเข้มมากๆ สว่างหน้าบ้านตลอดทั้งคืนนะครับผม อีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว UFO 88 รุ่นนี้เปิดได้ 3 สี 3 แสงนะครับ แสงนี้แสงขาวเนาะนะครับ แสงสีเหลือง แสงสีผสมครับผม ลดแสงเพิ่มแสงได้นะครับผม ตัวนี้สามารถเปิดกลางวันได้ด้วยนะครับผม คุณพี่สามารถเอาไว้ในห้องนอน ห้องครัว ห้องน้ำได้เลย กลางวันถ้ามันมืดคุณพี่เอารีโมทกดปุ่ม on ได้เลยนะครับผม สามารถถอดสายหิ้วไปแขวนไปมาตามหลังบ้านข้างบ้านได้เลยนะครับ